สวัสดีพี่น้องที่รัก พี่น้อง เมื่อใครก็ตามที่ถือตามพระบัญญัติของพระเป็นเจ้า อย่างซื่อตรงจริงใจ ไม่ใช่ทำเพียงภายนอก ให้ถูกต้องตามพระบัญญัติ แต่ภายในใจไม่ได้มีใจให้พระ และเพื่อนมนุษย์ อย่างจริงใจ หรือแม้กระทั่งการถือตาม กฎระเบียบขนบธรรมเนียมประเพณีในสังคม ที่สะท้อนมาจากการประยุกต์ พระบัญญัติของพระ ให้เข้ามาสู่ชีวิตจริงของคนเรา ไม่ว่าจะเป็นการถือตามกฎหมาย ระเบียบของที่ทำงาน การให้ความเคารพเจ้านาย ให้เกียรติเพื่อนร่วมงาน การรักพี่รักน้อง การไม่คดโกงใคร การเป็นคนซื่อตรง การเป็นคนมีมารยาท การเป็นคนมีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อคนอื่น การไม่ไปเอาของของคนอื่นเขา การไม่เป็นคนเห็นแก่ได้ และการประพฤติปฏิบัติในชีวิตอื่นๆอีกมากมายทำนองนี้ ที่คนดีๆในสังคมเขาทราบกันดี ว่าคนเราควรจะต้องทำอย่างนี้ต่อกัน ซึ่ง เท่ากับคนคนนั้น ได้นำเอาพระบัญญัติของพระ ที่สอนให้รักพระ และรักเพื่อนมนุษย์มาปรับใช้ในชีวิตจริง อย่างซื่อตรงจริงใจจากข้างใน ที่สำคัญ คืออย่างซื่อตรงจริงใจจากข้างใน พี่น้องที่รัก ข้อนี้สำคัญมาก ขาดไม่ได้เลย ถ้าเป็นดังที่ว่ามานี้ทั้งหมด คำสอนของพระ ก็สอนเราต่อไปว่า คนคนนั้น จะมั่นใจได้เลย ว่าเขาจะต้องได้รับการคุ้มครองดูแลจากพระเป็นเจ้า ให้อยู่รอดปลอดภัย ในการเดินทางในชีวิตที่ยากลำบากในโลกนี้ได้อย่างแน่นอน ผู้ใด เต็มใจรับใช้พระเจ้า ย่อมเป็นที่ยอมรับของพระองค์ คำวอนขอของเขา จะขึ้นไปถึงเมฆ หนังสือบุตรสีรา บทที่ 35 ข้อ 16 เขาจะมีพระพรที่คาดไม่ถึงจากพระเป็นเจ้า คอยช่วยเหลือดูแลเขาอยู่เสมอทั้งชีวิตพี่น้องที่รัก ไม่ว่าชีวิตนี้จะพาให้เขาต้องไปพบเจอกับปัญหาอุปสรรคใดๆตามผลของบาปกำเนิดที่อาจจะเกิดขึ้น ก็ได้ กับชีวิตมนุษย์เราในโลกใบนี้เกิดอะไรขึ้นก็ได้กับชีวิตมนุษย์เราในโลกใบนี้ แต่เพราะเขาเป็นคนที่ถือตามพระบัญญัติของพระเป็นเจ้า และถือตามกฎระเบียบในทางสังคม ที่ได้รับการประยุกต์มาจากพระบัญญัติของพระ อย่างเอาใจใส่ครบถ้วน โดยเขาจะต้องถือออกมาจากใจที่รัก และซื่อตรงต่อพระเป็นเจ้า เต็มไปด้วยความอิ่มใจในตนเองเพราะความรักของพระ และมีความรักต่อเพื่อนมนุษย์ทุกคน ไม่เว้นใครอย่างเสมอหน้า อีกด้วย ไม่ใช่แค่ถือตามพระบัญญัติ และกฎระเบียบอย่างถูกต้องครบถ้วนแต่เพียงภายนอกเท่านั้น แต่ภายในใจคิดอีกอย่างต่างออกไป นั่นแหละพี่น้อง กิจการดีที่เขาได้ถือพระบัญญัติและกฎระเบียบในสังคม อย่างเอาใจใส่เคร่งครัดนั้น ก็จะส่งผลให้เขา มีพระพรของพระ คุ้มครองเขาไปตลอดทั้งชีวิต ต่อให้เขาจะต้อง ไปเจอเรื่องร้ายๆใดๆ เขาก็จะยังคงรับมือมันได้ รับมือกับมันได้ และสามารถจะมีความสุข ความสบายใจ ในสภาพที่น่าตกใจนั้นเสมอ เพราะฉะนั้นนะพี่น้องที่รัก พี่น้องอย่าละเลยที่จะกระทำกิจการดีในชีวิตของพี่น้องเลย ทั้งการพยายามถือตามพระบัญญัติของพระ เป็นเจ้าให้ดีหมดทุกข้อ การให้ความนับถือพระในพระบัญญัติ3ประการแรกอย่างเอาใจใส่ คือการคิดถึงพระด้วยกิจศรัทธาทั้งหลายที่เราจะต้องทำการไปวัด ตามที่พระศาสนจักรกำหนด การแก้บาปรับศีลเป็นประจำสม่ำเสมออย่างดี ด้วยความซื่อตรง จากภายใน การทำบุญให้ทาน การช่วยงานวัดและอื่นๆ และการถือพระบัญญัติที่เหลือ7ประการหลัง ที่เป็นเรื่อง ของการใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนมนุษย์อย่างพี่น้อง ซึ่งเป็นเรื่องของจิตอารมณ์ความรักอย่างพี่น้องจริงๆ ซึ่ง ต้องเป็นเรื่องของจิตอารมณ์ความรักอย่างพี่น้องจริงๆ ไม่ใช่แค่จะต้องไม่ไปคดโกง แค่ไม่มองกันและกันด้วยความต้องการทางเพศ อย่างไม่รู้จัก ยับยั้งชั่งใจ เหมือนคนไม่ใช่พี่น้อง กัน เขาทำกัน หรือ การแค่ ไม่คิดจะไปเอาของของคนอื่นเขามาเป็นของตัวอย่างเดียวเท่านั้น แต่จะต้องมีใจลึก เข้าไปถึงขั้น มองเห็นว่า เขาทั้งหลายคือพี่น้องของเรา เราถึงดีกับเขาอย่างนั้น โดยเฉพาะ เรื่องการทำบุญให้ทาน การจะต้องมองให้เห็นได้ เราจะต้องมองให้เห็นให้ได้ว่า คนอื่นในโลกล้วนเป็นพี่น้องของเรา ที่เขาอาจจะตกทุกข์ได้ยาก เขาไม่ใช่แค่คนอื่นคนไกลที่กำลังมีชีวิตยากลำบากอย่างนั้น แต่เขาคือคนในครอบครัวของเรา เพราะฉะนั้น การมีใจที่จะให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลใครก็ตาม ต้องทำด้วยความคิดอย่างถูกต้องอย่างนี้เท่านั้น ความคิดที่มีต่อกันอย่างถูกต้องอย่างนี้เท่านั้น คือ เห็นเขา เป็นพี่น้องของเรา ไม่ใช่แค่เพราะความสงสาร ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเท่านั้น แต่เพราะเขาเป็นพี่น้องของเรา เมื่อไม่ได้ทำเพราะความสงสารหรือแค่ทำให้จบๆไปเท่านั้น ให้ได้ชื่อแค่ให้ได้ชื่อ ว่า ได้ทำบุญให้เขาและเขาแล้ว แต่ทำเพราะความเป็นพี่น้อง ด้วยความเป็นพี่น้อง เราจึงมีหลักในการให้ความช่วยเหลือ ที่มาจากความเป็นจริง มากกว่าแค่ทำตาม หน้าที่ หรือ ทำเพราะ ความสงสารเท่านั้น เรา จึงทราบว่า ควรจะต้องทำอะไรให้ใคร แค่ไหนถึงจะดี ถึงจะพอดี เรารู้ว่าเราจะช่วยใคร ตามกำลังความสามารถของเราอย่างไรเท่านั้น และเรารู้ว่าในครอบครัวที่เรามีกันและกัน เราจะอยู่กันอย่างไร เราจะต้อง ให้ทุกคนรู้จักเอาใจใส่รับผิดชอบตัวเองอย่างไร และเราควรจะช่วยเหลือใครแค่ไหนถึงจะพอ เราจะต้องหยุดแค่ไหน และ จะต้องปล่อยให้เขา รู้จักที่จะดิ้นรน ที่จะต้อง ดิ้นรนเอาใจใส่ ด้วยตัวเขาเองอย่างไรบ้าง ที่เราทำอย่างนี้ ก็เพราะว่าเรารักเขาอย่างพี่น้องจริงๆ เราไม่ใช่ให้ความช่วยเหลือเขา แล้วก็ถือว่าจบไปแค่นั้น แต่เรารักหวังดีต่อเขา ด้วยใจ ของพี่น้อง ที่จะต้องรู้จักฝืนใจ ตัวเอง อย่างเหลือล้นจริงๆ จะต้องเฝ้าดูเขาเจริญเติบโตด้วยตัวเขาเอง ในเวลาเดียวกัน ก็จะต้องฝืนใจตัดใจ ให้เขาจะต้องรับผิดชอบชีวิตของเขาของตัวเขาเพื่อการเติบโตของตัวเขาเองอีกด้วย ไม่ใช่จะให้เขาเป็นไปตามความต้องการของเรา อย่างเดียวเท่านั้น นี่แหละ การทำบุญให้ทานอย่างนี้นี่แหละ ก็จะช่วยชดเชยใช้โทษบาปของตัวเราต่อพระพักตร์พระเป็นเจ้าได้อย่างดี หมายความว่า เพราะ เราต้องการที่จะถือตามพระบัญญัติของพระเป็นเจ้า และถือตามกฎระเบียบในสังคมที่ประยุกต์มาจากพระบัญญัติของพระ เพื่อเราจะได้มั่นใจว่าชีวิตของเรา จะต้องได้รับการ คุ้มครองดูแลจากพระ ให้อยู่รอดปลอดภัย ในการเดินทางในชีวิตที่ยากลำบากนี้อย่างแน่นอน เราจะมีพระพรที่คาดไม่ถึงจากพระเป็นเจ้า คอยช่วยเหลือดูแลเราอยู่เสมอทั้งชีวิต แต่เราก็รู้ตัวดีว่าเราไม่มีทางจะถือตามพระบัญญัติของพระเป็นเจ้า และถือตามกฎระเบียบในสังคม อย่างที่เราตั้งใจนั้นได้อย่างดี เสมอไปแน่นอน เรามีแต่จะทำผิด มีแต่จะต้องทำผิดพระบัญญัติ และกฎระเบียบในสังคมอยู่ตลอดเวลาเลย เดี๋ยวเราก็เผลอพลาดเรื่องนั้นเรื่องนี้ ทำให้พระ และคนนั้นคนนี้ไม่สบายใจอยู่ตลอดเวลาเลย อยู่ตลอด เราทำผิดพระบัญญัติและกฎระเบียบ อยู่ไม่เว้นแต่ละวันจริงไหม เพราะฉะนั้น การพยายามไปทำอะไรดีๆชดเชย เหมือนเป็นการขอโทษพระ ขอโทษคนอื่นที่เราไปทำผิดต่อเขา จึงเป็นเรื่องที่เราแทบจะต้องทำ ตอบแทน เพื่อขอโทษ ต้องทำ เพื่อ ขอโทษ พระ และผู้คน อยู่ไม่เว้นแต่ละวันกันเลยจริงไหม เพื่อขอให้พระยกโทษให้เรา ขอให้คนอื่นยกโทษให้เรา เราเสียใจ ที่ ไม่รักเคารพพระ เราเสียใจ ที่ไม่รักคนอื่นอย่างที่พี่น้อง พึงจะรักกัน การทำบุญให้ทาน จึงไม่ใช่แค่การทำบุญให้ทานอย่างที่เราเข้าใจตามคำตรงๆนั้น แต่มันคือการพยายามไปทำอะไรดีๆ ชดเชย ความผิดของเรา เหมือนเป็นการขอโทษพระ และขอโทษคนอื่น ที่เราไปทำผิดต่อเขานั่นเอง และดังนั้น การพยายามไปทำอะไรดีๆชดเชย เหมือนเป็นการขอโทษพระ ขอโทษคนอื่นที่เราไปทำผิดต่อเขา ที่เราเรียกว่าการทำบุญให้ทานนี่แหละ จึงทำให้พระ มองเห็นได้ จึงจะทำให้พระมองเห็นได้ ว่าเราเสียใจอย่างจริงใจ ที่ได้ทำผิดพระบัญญัติ และผิด กฎระเบียบ พระ ก็จะเห็นใจเรา และกลับมาประทานพระพร ช่วยเหลือในชีวิตของเราต่อไป เพราะฉะนั้น การทำบุญให้ทาน ด้วยความเข้าใจว่า คือการพยายามไปทำอะไรดีๆ ชดเชยความผิด เหมือนเป็นการขอโทษพระ และขอโทษคนอื่น ที่เราไปทำผิดต่อเขา ก็จะช่วยให้พระ มองเห็นว่าเรา ตั้งใจอยากจะถือพระบัญญัติของพระองค์อย่างเอาใจใส่ และถือตามกฎระเบียบที่ประยุกต์มาจากพระบัญญัตินั้น เพื่อมาใช้ ในสังคมอย่างจริงใจ แล้วพระก็จะประทานพระพรช่วยเหลือในชีวิตของเราต่อไป ผู้ใดเต็มใจรับใช้พระเจ้า ย่อมเป็นที่ยอมรับของพระองค์ คำวอนขอของเขา จะขึ้นไปถึงเมฆ หนังสือบุตรสีราบทที่ 35 ข้อ 16 บทเทศสำหรับวันอาทิตย์ เทศกาลธรรมดา สัปดาห์ที่ 34 30 ปีคอ ก็ขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ